มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ค่ายรถไฟฟ้าเจ้าดังเผยผลตรวจแล้ว สาเหตุหนุ่มจอดชาร์จแบตจู่ๆควันลุกท่วม จากกรณีที่หนุ่มรายหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของรถยนต์ไฟฟ้า ป้ายแดงนำรถไปจอดชาร์จไฟฟ้าหน้าห้างสรรพสินค้า ที่เขตเทศบาลนครอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ขณะที่พาครอบครัวมาซื้อของกำลังชาร์จถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พบว่าควันลอยออกมาจากฝากระโปรงรถนะคะ ซึ่งเรียกเจ้าหน้าที่ที่ควบคุมสถานการณ์ ต่อมา บี วาย ดี ส่งวิศวกรชาวจีนเดินทางตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ พร้อมนำรถคันดังกล่าวเข้าศูนย์ตรวจสอบอย่างละเอียดค่ะ ล่าสุดนะคะ บี วาย ดี ออกมาแถลงฉบับที่สองชี้แจงความคืบหน้ากรณีดังกล่าว โดยเปิดเผยทาง เฟซบุ๊ก เมื่อวันที่ สี่ กันยายนผ่านมาระบุว่าเรียนลูกค้าทุกท่านฉบับที่สอง ขอเรียนแจ้งความคืบหน้ากรณีรถยนต์ไฟฟ้า บี วาย ดี Atto ทรี มีควันเกิดขึ้นบริเวณฝากระโปรงรถ ขณะที่กำลังชาร์จไฟ ดี ซี อยู่ที่สถานีชาร์จไฟนั้น ในวันนี้ทางทีมวิศวกร บี วาย ดี และเรเว่ได้เร่งทำการตรวจสอบทุกระบบทุกอุปกรณ์ เพื่อหาสาเหตุในครั้งนี้อย่างเต็มที่ ข้อสรุปเบื้องต้นจากทีมวิศวกร บี วาย ดี และเรเว่ที่ได้ตรวจเช็คสภาพภายนอกบริเวณพื้นที่ใต้ฝากระโปรงรถด้านหน้าพบความเสียหายบริเวณจุดชาร์จไฟที่เชื่อมต่อไปยังแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ ซึ่งอาจทำให้เกิดความร้อนส่งผลไปยังท่อแอร์ได้รับความเสียหาย จนทำให้น้ำยาแอร์รั่วออกมาและเกิดควันออกจากน้ำยาแอร์ที่ผสานกับความร้อนในบริเวณดังกล่าว แต่ไม่เกิดเปลวไฟแต่อย่างใด ในส่วนระบบอื่นๆ ที่ใช้ควบคุมกระแสไฟ ชุดสายไฟ และก็จุดเชื่อมต่อสายไฟ ที่ควบคุมแบตเตอรี่แรงดันสูง ช่องเสียบชาร์จไฟ และก็ตัวแบตเตอรี่แรงดันสูง ไม่ได้รับความเสียหาย อย่างไรก็ตาม ทางทีมวิศวกรของ บี วาย ดี และเรเว่กำลังเร่งตรวจสอบหาข้อพิสูจน์เพิ่มเติม ในทุกระบบของรถให้มั่นใจอย่างครบถ้วน ขั้นตอนต่อจากนี้ ทาง บี วาย ดี และเรเว่เตรียมนำชิ้นส่วนอะไหล่เปลี่ยนใหม่แล้วก็ทดแทนส่วนที่ได้รับความเสียหาย จนรถสามารถเข้าโหมดออน พร้อมเปิดใช้บริการใช้งานได้ตามปกติ สามารถใช้เครื่องมือพิเศษ ตรวจวิเคราะห์การทำงานของรถอย่างละเอียดต่อไป
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ